หวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาว Free Fire ทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสตรีมเกมบน Nimo ที วี กันนะครับท่านผู้ชมก็ Nimo TV เป็นแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่คนไทยเนี่ยนิยมใช้ในการสตรีมเกมมากมายครับเราก็จะไม่พูดมากนะครับเราจะมาสอนตั้งแต่วิธีการสมัครติดตั้งและก็การสตรีมเลยนะฮะท่านผู้ชมก็มาเริ่มกันเลยอ่ะ let's go boy จะกรู แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ก่อนด้วยนะฮะท่านผู้ชม เอ้าขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมก็ให้เราทำการเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description หรือว่าคำบรรยายใต้คลิปนี้มานะฮะท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นว่ามันเป็นแพลตฟอร์ม Nimo ที วี นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมเป็น www Nimo TV นะก็เข้าลิงก์นี้มาได้เลยนะฮะท่านผู้ชมขั้นที่สองนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นทางด้านมุมบนขวามือนะครับตรงนี้นะครับคำว่า login กับสมัครนะใครที่ยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี อะไรก็สมัครไปนะครับ ใครที่มีแล้วก็ให้กดล็อกอินนะครับ ผมจะกดเข้าไปคำว่าล็อกอินนะฮะ แล้วก็เข้าด้วยบัญชี Google นะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก มันมี มันจะมี Facebook Google Line นะครับ ก็แล้วแต่สะดวก จากนั้นมันจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชม ก็คือหน้าต่างคนที่กำลังสตรีมเกมอยู่นะท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อมานะท่านผู้ชมให้เราทำการไปที่มุมขวามือนะท่านผู้ชมเห็นไหมมุมขวามือนะ ตรงนี้นะ เห็นไหม มุมขวามือนะโลโก้เรานะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า dashboard จากนั้นนะฮะท่านผู้ชมมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือวิธีการสตรีมนะ เราต้องมาที่หน้าต่างแบบนี้ก่อนนะท่านผู้ชมก็ให้เราทำการตั้งชื่อช่องของเราไปนะครับ ตั้งชื่อช่องนะไม่เกิน สามสิบ ตัวก็คือชื่อสตรีมของเรานั่นแหละท่านผู้ชมก็จะเขียนมานะผมก็จะตั้งชื่อช่องมาว่าสวัสดีมาเล่น Free Fire กันแล้วก็เลือกเกมนะท่านผู้ชมเป็น Garena Free Fire นะฮะเป็น Free Fire นะตรงนี้นะแล้วก็เลือกภาษาในการไลฟ์สตรีมนะฮะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับให้เราใส่ข้อความลงไปนะฮะท่านผู้ชมผมก็จะมีข้อความของผมนะผมก็จะใส่ลงไป อันนี้สมมตินะสมมตินะผมใส่ข้อความของผมลงมาปุ๊บประมาณนี้แหละนะครับใส่สักประมาณสองร้อยตัวหรือว่าร้อยตัวนะครับกำลังดีนะครับตรงนี้นะประกาศตรงประกาศนะแล้วก็กดอัปเดตข้อมูล จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะท่านผู้ชมให้เราทำการไปเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description เหมือนกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเปิดเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะขั้นตอนที่สองนะครับให้เราทำการเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description นะท่านผู้ชมก็คือลิงก์เจ้าตัวโปรแกรม Stream Game นะครับก็คือ OBS นั่นเองนะท่านผู้ชมก็เราก็จะทำการดาวน์โหลดมานะครับเป็น Windows นะฮะดาวน์โหลดมาเลยกดดาวน์โหลดมาแล้ว ปุ๊บมันก็จะปรากฏด้านล่างซ้ายมือเลยนะท่านผู้ชมปรากฏด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับเดี๋ยวรอมันสักครู่หนึ่งนะฮะเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้เราทำการติดตั้งนะครับท่านผู้ชมโดยการคลิกไปนะฮะอ่าคลิกขึ้นมาตื้อดึง จากนั้นนะครับให้เราทำการกด setup มันนะครับกดติดตั้งมันลงไปก็คือกด next กด next แล้วก็เลือกดูนะฮะไว้ในไดรฟ์ C นะกด install แล้วรอสักครู่หนึ่งนะฮะ จากนั้นกด launch นะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการสตรีมนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปเซตอะไรยุ่งยากนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเป็น Auto Configuration นะฮะตรงนี้วิสานะครับก็ให้เราทำการนะครับกดเลือกไปที่ Optimize for Streaming แล้วก็ Recording is Secondary นะฮะท่านผู้ชมก็เลือก choice แรกไปเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วกด Next เลยนะครับ ต่อมานะครับมันจะขึ้นปรากฏแบบนี้ขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม use current นะฮะตรงนี้ไม่ต้องมายุ่งมันนะครับตรงนี้ก็เป็น เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส ไว้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เอฟ พี เอส นะฮะให้เลือกเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะท่านผู้ชมอ่าอย่างนี้นะจากนั้นกด next แล้วมันจะขึ้นเซิร์ฟเวอร์แบบนี้มานะฮะท่านผู้ชมให้เราทำการเลือกตรงนี้นะครับเป็น Custom นะฮะหรือว่าบริการนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะครับมันจะขึ้นคำว่าบริการแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นคำว่า Custom ให้เราเลือก Custom ก่อนนะฮะปึ๊บแล้วก็ไปเอา ยู อาร์ แอล นะครับที่ Nimo ที วี นะฮะตอนแรกนะครับ ยู อาร์ แอล ที่ Nimo TV นะฮะท่านผู้ชม Key Stream นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมไปเอาที่ Nimo TV นะครับไปที่ Nimo TV นะที่เราเปิดไว้เมื่อสักครู่นี้ขั้นที่สองนะฮะ ยู อาร์ แอล ปึ๊บกดคัดลอกบรรทัดที่หนึ่งก่อนนะฮะคัดลอกบรรทัดที่หนึ่ง แล้วก็มาที่ OBS เหมือนเดิม วางลงไป บรรทัดต่อมานะครับก็กลับมาที่เดิมนะฮะมาบรรทัดที่สองนะครับกดคัดลอกไป กลับมาที่ OBS Key Stream นะฮะกดวางลงนะฮะสามารถกดดูได้นะครับกดโชว์ดูได้นะฮะ ปึ๊บแล้วก็กด next กด yes เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ มันกำลัง test นะครับ test สัญญาณนะฮะจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับให้กด apply setting ไปนะฮะ โอเคจากนั้นนะครับตรงนี้เห็นไหมมันจะขึ้นหมุนมาแล้ว สิ่งต่อมาที่เราจะทำเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือนะครับมาปรับตั้งเป็นภาษาไทยนะฮะเห็นไหมตรงนี้ setting นะท่านผู้ชมกดขยายใหญ่แล้วก็ไปที่ setting นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะฮะท่านผู้ชม เลื่อนลงมานะภาษาไทยอยู่ไหน ตุ้งนุงแล้วกด apply นะฮะกดโอเค กด yes restart นะฮะ OBS ปึ๊บจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็น interface ต่างๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะสักครู่หนึ่งอ่าผมขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะมีฉากนะครับแหล่งสัญญาณนะครับตั้งค่าเสียง แล้วก็ตัวเมนู setting ต่างๆนะครับในการเริ่มสตรีมนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากขั้นแรกนะครับที่เราต้องการทำเลยท่านผู้ชมก็มาที่แหล่งสัญญาณก่อนฮะช่องที่สองนะแหล่งสัญญาณนะตรงนี้นะให้เราทำการกดคลิกขวานะครับกดคำว่าเพิ่มนะฮะแล้วไปที่คำว่า display capture นะฮะท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาหน้าต่างเกมเข้ามานะท่านผู้ชมผมก็จะเลือกไป display capture นะกดคำว่าหน้าต่างเกมปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วกดตกลงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมขั้นต่อมานะครับท่านผู้ชมให้เราทำการนะครับไปตั้งค่าเสียงของเรานะครับตั้งค่าเสียงเกมนะตรง Desktop Audio นะตรงนี้นะกดขึ้นมาตรงฟันเฟืองนะครับเลือกไปที่คำว่าคุณสมบัติ ปุ๊บ แล้วก็เลือกไปที่ค่าเริ่มต้นนะฮะท่านผู้ชมค่าเริ่มต้นนะกดตกลง แล้วก็เสียงไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนที่ต่อเพิ่มนะตัวนี้นะฮะอย่างเช่นตัวนี้ไมโครโฟนต่อเพิ่มนะของผมผมก็จะต่อไมโครโฟนเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาที่คำว่า Mic and Aux นะฮะตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ฟันเฟือง คุณสมบัติเหมือนเดิม อุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นชื่อไมโครโฟนของตัวเองนะท่านผู้ชม ใครที่เสียบไมโครโฟนอะไรก็ใช้ชื่อไมโครโฟนตัวนั้นไปนะครับท่านผู้ชม ผมก็ใช้อ่าเจ้าตัวเป็นไมโครโฟนนับวูนะ ตรงนี้นะฮะเป็นไมโครโฟนนับวู เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ ผมก็จะเลือกไปนะ ชื่อไมโครโฟนของตัวเองแล้วก็กดตกลง ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมแถบแดงๆนี้ คือเสียงมันแตกมากนะท่านผู้ชม เห็นไหมเสียงมันแตกมากท่านผู้ชมเราสามารถเลื่อน scroll ลงมาได้นะฮะอย่าให้เสียงมันแตะแดงมากเกินไปนะครับให้เสียงมันพอดีพอดีนะฮะไม่แตะแดงมากนะฮะตรงนี้อ่าประมาณนี้โอเคแล้วนะฮะถือว่าโอเคนะสีเหลืองสีแดงนิดหน่อยนะครับไม่แตกมากนะฮะพูดในโทนที่เราพูดประจำนะ ขั้นตอนต่อมานะครับท่านผู้ชมให้เราทำการเข้าเกมของเรานะฮะท่านผู้ชมเข้าเกมนะเนี่ยภาพเกมเรามันก็จะ capture ทุกอย่างไปเลยนะฮะโดยผ่าน OBS นะเห็นไหมพอผมพับหน้าจอปุ๊บมันจะกลับมาอย่างนี้เพราะว่ามัน capture ภาพจอหลักไว้นะครับก็คือมันบันทึกภาพจอหลักไว้ ถ้าเราทำอะไรกับจอหลักของเราตอนนี้เห็นไหมเราหมุนหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะส่งสัญญาณไปแบบนั้นเลย ก็คือจะส่งภาพไปแบบนั้นเลยนะท่านผู้ชม ถ้าผมกลับมาเล่นเกมอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะส่งสัญญาณภาพไปไม่ต้องตกใจนะฮะท่านผู้ชมมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถเล่นได้ปกตินะฮะปุ๊บเห็นไหมปกติทุกอย่างนะ ปกติทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะ พับหน้าจอออกมานะครับนิดนึงดูที่เจ้าตัว Nimo ของเรานะฮะเห็นไหมมันยังไม่ถ่ายสัญญาณทอดสดนะท่านผู้ชม ให้เราทำการนะครับ กดมาที่ OBS ของเรานะฮะแล้วกดคำว่าเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ อืมกดเริ่มสตรีมมิ่งนะปุ๊บจากนั้นมันจะขึ้นตรงแถบด้านล่างสีเขียวมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมนี่คือกำลังส่งสัญญาณ stream อยู่นะครับ แล้วก็ live ไปได้กี่วินาทีแล้วอันนี้ สิบเอ็ด วินาทีแล้วนะครับเห็นไหม bitrate หมื่น นะครับท่านผู้ชม อันนี้แบบ auto เลยนะ แล้วก็กลับมาที่อ่าเจ้าตัว Nimo ของเราเห็นไหม Nimo ของเราภาพมันขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คเสียงดูว่าเสียงมาไหม โอเคเสียงมานะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมเสียงมาแล้วนะปุ๊บทีนี้ มัน stream ไปแล้วนะครับเป็นสีเขียวอย่างนี้ใน Nimo นะนี่คือกำลัง stream อยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาที่เจ้าตัว Free Fire เราเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะครับ ไปเล่นโซนฟรีสไตล์ดู อันนี้เป็นขั้นทดลองการลองเล่นเกมดูก่อนนะครับ ว่าลื่นหรือเปล่านะฮะมีกระตุกมีอะไรไหม อ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะกลับมาดูที่เจ้าตัวเอ่อ Nimo ของเรานะฮะ เห็นไหม Nimo ของเรานี่มัน run ตามนั้นเลยนะแล้วภาพชัดมากนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมในขณะนี้เราสามารถดูได้นะครับว่าใครดู live เราอยู่นะฮะอะไรยังไงนะครับ สามารถกดไป ตรงปุ่มตรงนี้ได้ดูตัวอย่าง stream นะฮะ นี่เห็นไหมเรากำลัง stream อยู่เลยเป็น Full เอช ดี พันด้วยนะฮะท่านผู้ชม ถ้าใครต้องการหยุด stream นะครับก็มาที่ OBS ของเรานะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดคำว่าหยุด stream ได้เลยนะเมื่อกดหยุด stream ปุ๊บมันจะหายไปเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมเขียวๆจะหายไปปุ๊บในอ่า Nimo ของเราก็จะหยุดไปด้วยนะเห็นไหมเป็นแดงๆนี่คือหยุดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการสอนสตรีมเกมบน Nimo ที วี นะครับก็อาจจะมีประโยชน์กับคนที่ไม่รู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชมส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็สามารถมาดูซ้ำเพื่ออัปเดตข้อมูลได้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะถ้าใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามกันมาได้ที่ Facebook BIGCOKE No วันนะครับหรือว่า BIGCOKE No หนึ่งนะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยทักทายหรือสอบถามปัญหาได้นะฮะและถ้าใครอยากเล่นด้วยกันนะครับพี่ก็สตรีมเกมนะครับทุกๆหกโมงเย็นของทุกวันนะครับก็จะมีเกมหลากหลายแต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้พี่มาสตรีม Free Fire บ่อยนะก็เข้ามาพูดคุยทักทายแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะฮะอาจุกรูบ่อย หากใครอยากจะสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกมาได้ครับซึ่งสมัครสมาชิกของเราเนี่ยก็จะได้รับ rank ต่างๆนะครับถึงหก rank นะฮะท่านผู้ชมตามรายเดือนนะฮะก็จะมี rank ต่างๆที่ขึ้นไว้ข้างต้นเลยนะครับ donate ผ่าน TrueMoney Wallet ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมก็เป็น donate ขึ้นจอให้ด้วยนะครับเพียงห้าบาทนะครับเบอร์ก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะห้าบาทเป็น donate ขึ้นจอนะเบอร์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่โค้กต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ท่านมีความสุขกับการสตรีมเกมวันนี้พี่โค้กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะจุกรูบอยไปแล้วนะ